Yes
ดอกอินทวาหรือพุทธยักษ์
พุทธยักษ์อ่ะ
หรือพุทธเวียดนาม
อืม
ตัวนี้น้ำหอมชาแนลจะเอาตัวนี้ไปสกัดเป็นน้ำหอม เขาจะมี limited edition เป็นเป็น
อ๋อ
season ไปที่เรียกว่าคาร์ดิเนียนะฮะ
อ๋อ โอเค
นี่คือดอกคาร์ดิเนีย
I see
คาร์ดิเนีย
คุณปลูกเป็นฟาร์มแล้วคุณมาสกัดน้ำหอมก็ได้
คาร์ดิเนีย
ไปไปแอบแอบชาแนลก็ได้
อ๋อ อ่าไป
ตอนเช้าเช้าตอนเย็นเย็นจะหอมมาก
ใช่ อ่ะงั้นเราไม่ต้องซื้อชาแนลแล้วใช่ไหม
เย็น
ไม่ต้องซื้อ
มาขโมยแถวนี้แหละ
เช้าเช้าแล้วก็มาเก็บแล้วขยี้ลงตัว
เออ ไม่ต้องซื้อชาแนล
อันนี้คือใบแว่นหรือใบบัวบกอีกชนิดหนึ่ง ส่วนตัวนี้ก็คือ
เมื่อกี้นี้
ใบใบเมื่อกี้นี่ค่ะต้นหูเสือ
หูเสือ
โหเสือ
ลาย เขาจะมีสองพันเอ่อหูเสือปกติเนี่ยเขาจะจะเขียวทั้งใบ แต่อันนี้คือหูเสือลาย เขาจะมีแซมแซมขาวเล็กน้อย ซึ่งคุณสมบัติก็คล้ายๆกันนะฮะ
เดี๋ยวจะเอาไปฝากคุณแม่นะคะ
อ๋อ
ได้เลย เอาหนูเอาเอ่อเอ่อเด็ด
หูเสือเหรอ
เด็ดก้านใหญ่ๆหน่อย เพราะว่ามันจะได้ไปจิ้มขึ้น
<laughs>
คือเราจะเห็นว่าจะอยู่ที่เอ่อเอ่อเมนูอาหารเขาด้วย
มีแต่ชาวสวนทั้งนั้น
อันนี้คือกะเพราค่ะกะเพรา
เมื่อกี้ที่เราทาน
กะเพรากะเพรากะเพรา
ค่ะ โอ้ยที่บ้านขาดพอดี
เอาเลย ในแปลงก็จะมีสารพัด